Make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Attack on Titan 3D นะครับ เนี่ย part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม นะ สนุกกันเลยทีเดียว part ที่แล้วนี่ลืมลง กำ มาครับ นี่อยู่คุณอยู่ในรายการ Boker Bone Channel นะครับผม เดี๋ยว รอผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อะไรสักนิดนิดหน่อยนะครับ มาครับเริ่มเกมกันแล้วนะครับอ้ายกดผิด อะไรครับ เขาบอกให้ตีที่อู้หัวคอเท่านั้นนะ ไม่งั้นมันจะโดนจับแล้วมันจะแดกอย่างนี้แหละครับ อร่อยเลยครับมัน โอ้โอ้ตัวเล็กเซิร์ฟไป ชืดเอา เฮ้ยหนีหนี หนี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 สิครับ อุ้ยวิ่งอย่างมาแล้ว ไปแล้ว ไม่ชื่อแล้ว ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ตัวนี้นะครับ มองเรา เห็นหลังครับ เห็นหลัง หลัง หลัง เฮ้ยขึ้น ขึ้นหลังครับ ปึ๊บปึ๊บไปไหนครับเนี่ย เอออะ เอา ทิ้งนั่นไง ไอ้ อันเว้ย มา มา ทึดทึดมันไปไหนวะ คือโคมครับคือโคม เมื่อกี้เขาทำอะไรครับไททันอู้ไททัน ไททันอยากโหดสิครับผมไปละ เอา ลืมไป ผมลืมปรับเป็นตีคิว โอ้ ว่าแล้วทำไมตีไม่ได้ อุ้ย รู้สึกว่าพ่อจะมา พ่อมาผมไม่อยู่แล้ว ไม่รอแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่รอแล้ว ไปแล้ว ไปเถอะ ไปเถอะ อือหือ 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 ไปแล้ว ไปแล้วปะ ไม่ทัน โอ้ยอะไรอยู่วะเนี่ย เออหลังหลัง อย่ามานะ อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ กดตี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 ไม่โดนก็หนีเลยครับ หนีเลย โอ้โห สไลด์อย่างเท่ครับ โอ้โห เจอตัวคานเย็ดเด้แล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ ผมเจอตัวคานไปไม่ได้ครับ คือตายอย่างเดียว มาแล้ว ไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็ว
The time is 8
เ
o'clock p.m.
ราจะเนียน ตัดดี ใหม่ครับ คือเราโอ้โห อะไรวะ มาถึงก็เจออีกแล้ว ไปหนีก่อน มันอะไรกันครับผม มันให้ฟันที่ต้นคอครับ60 damage เช็ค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  เช็คอบออวออวออะไรเล่า รู้สึกรอบนี้มันดีนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ให้เลยทีเดียวเชียว ไป แม่ไม่โดนไม่โดน เอ้ยกระจอก กัดคอออก ทะลุถึงหลังอะ เฮดโดเอาใหม่เอาใหม่ ตัวใหญ่ก็ไม่เกลือครับ ตัวใหญ่แล้วครับคุณตู้ดูดูดูยังไม่ตาย เขาโหดนะครับเขาตบหน้าตัวเอง ไปแล้ว เฮ้ยจะคือทะลุทะลุทะลุไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดรอดรอดยังรอดยังรอด แต่คราวนี้จะมารู้สึกว่าจะรอดหรือไม่รอด ก็ติดตามกันนะครับผมทุย น่ารอดครับไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไม่ ไปดิ อะไรเนี่ยวิ่งดิเอวิ่ง เอวิ่งเลยนะ เอไม่อยู่แล้วนะ เอ อย่าโหดได้มากเออย่าไฟ โอ้โหแต่เอไฟแล้วครับ เอหนีมาเจอหลังทำไมอือหืออือหืออือหืออือ อีกแล้วเหรอ แดก ไปละไม่รอละ สวัสดีครับท่านนายก นายกที่ ไม่ได้พูดเลยนะครับ ไม่ทันขัดคำนี่ตายแล้วนะครับ เฮ้ยนี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน กำ โอ้โหไม่ค่อยเซิร์ฟเลยอ่ะ อู้ เอ้า อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายอีกแล้วโอ้โห279 damage ครับ นอนนอนทำไมครับ ไปตัวอื่น ตัวแรกในชีวิตนะครับผมตัวเมื่อกี้ ไม่ใช่ตัวในชีวิตผม ในเกมเลย เฮ้ยชืดตายครับ โอ้อะไรมันจะโหดขนาดนี้นะครับ Berserk นะเนี่ยผมใช้ Berserk มา Berserk จากฮอนมันเทพ ฮอนพูดดีนี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อะไรวะ อย่ารีบสิครับผม เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนัน เมื่อกี้ผมตายไปด้วยเพราะความอะไรไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ผมฟันแม่งได้แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย dude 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 ทำอะไรครับ แป๊บเดียวตายครับนอนครับอยากนอน ถ้าอยากนอนก็ไม่เป็นไรครับผมไม่นอนผมไม่ว่าครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับเขา ผมไม่ได้ยุ่งกับเขาครับ อย่างเนี้ยต้องเชือดหลังครับ เชือดหลังให้ไก่ดูครับอร่อยเลยครับ ทุย เล่นมากไม่ดีนะ มันจะเป็นเบาหวานมันเกี่ยวอะไรกับเบาหวาน ผมงงแบบเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรกับเบาหวานเบาหวาน เอาไม่ตายอ่ะ เย็ดเคแล้วไงไปละบาย บายบีจุบีจุบีจุเฮ้ย รู้สึกยังมีตัวกระโดดอยู่ข้างหลังผมนะคะเนี่ย เอาไม่โหว้าวอีกแล้วโอ้ โอ้ไม่ว้าวเลยเวลากูตายเนี่ยว้าวมั่งก็ดีนะ ไอ้แซด นี่หีสิงนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เข้าตูดอย่างเดียว มึงเข้าหลังมันก็ได้ได้นะได้นะ ผมชื่อว่าหัวขึ้นเลยอ้าวนอน ไปเถอะสบาย นอนสบายกันหรือเปล่าสบายครับ หลับกิ้งเลย หลังกิ้งหลังนอนหลังนอนหลังกิ้งโอ้โหมันปิวมาทางนี่เลยล่ะ ฟันหน้าฟันตาฟันหน้าฟันหน้าฟันตาฟันหน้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 าตาตาตาหน้าหน้า หน้าตาครับเป็นไง โอ้โหหน้าหน้าตาตานี่ตายเลย ฟันหน้าหน้าหน้าตาตาหน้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 าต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 าหน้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 า หน้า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 เอาเอาเอา เอา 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 อะไรวะ ยังไม่ได้ทำทันหาอะไรเลย ตายแล้ว โอ้โดน ทำ เอาไม่ตายว้าวอู้ไม่ว้าวเลย มึงรอดจากการว้าวมันก็ได้นะเว้ย โอ้กูไม่ถืออะไรเลยโอ้โหไอตัวกระโดด เฮ้ยโยเด็กน้อยกูไปแล้ว ไม่ยื้อไม่ยื้อครับมันไม่ยื้อ มันยื้อไม่ได้นะครับผม เฮ้ยมึงอะไรข้างหน้าเนี่ยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเดี๋ยวกูตัดอ้าวคนญี่ปุ่นบินได้อีกแล้วครับ จาก part ที่แล้วนะครับเราได้ปรากฏการณ์ไปแล้วครับว่าคนญี่ปุ่นเขาบินได้แล้วครับ ใช้เครื่องมือสลิงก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 ิงอะไรดองดองดองกองกลองกองกุอะไรก็ไม่รู้ครับ บินได้ทุยไม่เกี่ยว ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยมึงใหญ่นักเหรอ ฮะ มันตายแล้วเหรอเฮ้ยเร็วแท้ว่ะ โอ้ผมนี่มืออาชีพจริงๆไป ทุยไม่จริงหรอก คนอื่นเขาฆ่าแป๊บเดียวแม่งก็ตายหมดแล้ว ผมนี่สิครับแม่งเดินกี่ชาติก็ไม่รู้แม่งกว่าจะตาย ไม่ได้เดินหรอก มันกัดผมอย่างนี้แหละครับมันถึงตายอะเนี่ย โอ้ย ไปมัน ไปหนี อะไรวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่ามาเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลย เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะครับไปแล้ว See you next day เจอปืนนะครับผมหรือเปล่าอ่ะ